สวัสดีค่ะ นี่คือบอนสีนางเกาสุริยานะคะ พบปัญหาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ เนื่องจากวันนี้เราไม่ได้เปิดตู้เลยนะคะ อ่า ดูลักษณะที่พบเจอปัญหานะคะ เมื่อกี้เราดึงขึ้นมานะคะ อันนี้ก็เป็นช่วงเย็นแล้วนะคะ เกือบหกโมงครึ่งได้นะคะ เกิดปัญหาคือเราไม่ได้เปิดตู้บอนะคะ แล้วก็ตู้นะคะอบเกินไปนะคะ แล้วก็น้ำที่หล่อเอาไว้นะคะ มีความร้อนนะคะเพื่อนๆพอมีความร้อนนะคะ ส่งผลกระทบต่อรากบอนสีนะคะ ทำให้รากบอนสีหรือว่าดินนะคะ มีความร้อน รากก็เกิดอาการเหมือนจะเน่านะคะ นี่มีกลิ่นด้วยนะคะเพื่อน อันนี้ใส่ถาดรองไว้ อ่า แยกเอาไว้นะคะ รากเหมือนจะเดินดีนะคะ เหมือนเดินดีเลยแหละ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ เนี่ย มีอาการเหมือนจะเน่าแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ เราก็ต้องรื้อเลยนะคะ เรา อ่า ลองดูพื้นก่อนนะคะ ดูใต้ เนี่ยขนาดจับแบบนี้นะคะ ยังมีความร้อนความอุ่นๆอยู่เลยนะคะ เพราะว่าในตู้นะคะ เจอแดด อ่า ประมาณช่วงกลางวันนะคะ แดดมันส่องถึง แล้วก็ในตู้จะมีความร้อนมากนะคะ ทำให้น้ำนะคะ น้ำที่เราหล่อเอาไว้นะคะ มัน มันร้อนนะคะเพื่อน อันนี้เพียงหนึ่งหัวนะคะ นางก็แตกแบบรอบเลยนะคะ นี่นางเกาสุริยานะคะ สวยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เจอแบบว่าปัญหานะคะเปาะไปหมดเลยนะคะ ในก้านเกินตั้งแต่แรกเลยก้านแบบว่าตั้งขึ้นสวยมากเลยนะคะ พอเจอปัญหาเหมือนรากอาการเน่านะคะ ก็มีความแบบพับอ่อนๆไปอย่างนี้เลยนะคะ ดินมีปัญหาความร้อนนะคะ อ้าวไม่ใช่ดินมีปัญหาน้ำนะคะ ระบบน้ำที่เราหล่อเอาไว้นะคะ ร้อนนะคะ แล้วก็ส่งผลให้รากของนางนะคะ นี่ดูนะคะ มีความเปื่อยนะคะเพื่อนเนี่ยเปื่อยเลยนะคะ คือนางกำลังจะเน่านะคะนี่นะคะ เห็นไหม อันนี้เดี๋ยวเราก็ล้างทำความสะอาดเลยนะคะ เอารากบริเวณที่เหมือนจะเน่านะคะ เนี่ยเอาออกให้หมดเลย อืม เสียดายจังหักเปาะเลยนี่ โอ้เสียดาย อันนี้เดี๋ยวเราไปล้างหัวก่อนนะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆนี้เราไปทำความสะอาดรากมาแล้วนะคะ ขออนุญาตใช้ไฟนะคะ ว่าตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะคะ นี่นะคะรากบริเวณรากช่วงนี้นะคะ ที่มันมีความเน่าเนี่ย อันนี้เราดึงออกไปเลยนะคะเพื่อนๆ ดึงออกตัดออกไปเลย แล้วก็รากที่มันมีความยาวอย่างเงี้ยก็สามารถตัดออกไปก่อนได้เลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะตัดนะคะ แล้วก็เนี่ยมันถ้าเราไม่รื้อดูนะคะ ยังไงนางก็จะเน่า กิ่งก้านจะเน่าไปด้วยนะคะ อันนี้ก็ตัดไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปเสียดายนะคะ เพราะว่าถ้าเรายิ่งเสียดายไอ้รากพวกนี้จะทำให้เน่า แล้วก็ลามไปทั้งหัวเลยนะคะ เนี่ยส่วนเน่าเยอะแยะเลย นี่นะคะ ก็คือข้อผิดพลาดของการ ตั้ง ตู้บอนสีนะคะ เจอแดดมากเกินไป เพราะว่าแดดช่วงนี้นะคะ จะมีความร้อนนะคะแล้วอุเลยนะคะพอเปิดแบบ พยางขึ้นมานะคะ ร้อนมากนะคะ ต้นใหญ่ๆก็ยังพอสู้ได้นะคะ ถ้าต้นเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะมี อาการเน่านะคะ ก็ทำให้หัวบอนสีของเรานะคะ เกิดความเสียหายได้นะคะ ก็อันนี้ก็ตัดไปให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวนางก็สร้างรากมาใหม่เนี่ยช้ำๆทั้งนั้นเลยนะคะ รากช้ำหมดเลยนะคะ เขี้ยวค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้เรายังไม่แยกนะคะ เราจะปลูกไปแบบนี้เลยนะคะ เราจะเน้นให้นาง แตกพุ่มแตกกอ เป็นแบบว่าพุ่มใหญ่ๆนะคะ เพราะว่าเวลานางแตกพุ่มแตกกอแบบใหญ่ๆนี่นางสวยมากเลยนะคะ นางเกาสุริยา ไม้เก่าไม้โบราณเหมือนกันนะคะ นี่ อันนี้ก็ตัด ตัดไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปเสียดาย ยิ่งเสียดายแล้วก็ยิ่งแบบว่าทำให้หัวบอนสีของเราเน่านะคะ ดินก็สามารถเปลี่ยนใหม่ได้เลยนะคะ นี่ มันจะมีช่วงเมื่อกี้นี่นี่อันนี้ หัวที่เน่านี่หัวหัวอันนี้ เนี่ยช่วงนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมว่านางมี รอยเน่านะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปทาปูนแดงนะคะ พอทาปูนแดงเสร็จเรานำไปปลูกใหม่ได้เลยค่ะเพื่อน เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะมันมืดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปปลูกลงดินนะคะ แล้วก็นำไปใส่ตู้อบนะคะ ตั้งไว้ในที่ร่มนะคะ อย่าให้ไปเจอแดดอีกนะคะ ถ้าเราไปตั้งในที่อุณหภูมิแบบเจอแดดอีกนะคะ จะทำให้หัวและรากนะคะ ยิ่งเน่าไปกันใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะก็จะประมาณนี้นะคะ กับบอนสีที่เกิดปัญหานะคะ ตู้บอนสีอบเกินไป ร้อนเกินไปทำให้น้ำนะคะ ที่เราหล่อไว้นะคะ เกิดอาการร้อนนะคะ และทำให้หัวหรือรากนะคะ เกิดอาการเน่านั่นเองค่ะเพื่อนๆนี่ก็จะประมาณนี้นะคะ กับบอนสีที่เรานำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเดี๋ยวนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอตัวนำไปปลูกก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ